พระคาถาพระนารายณ์แผลงฤทธิ์ ภควาพุทโธมนุสสานังสัทธาเทวะ สารถิปุริสธัมมะอนุตตโรโลกวิทูสุขโตสัมปันโนจรณวิชา สัมมาสัมพุทโธ อะระหังภควาปิโสติอิ พระคาถาพระนารายณ์แผลงฤทธิ์บทนี้ทรงคุณวิเศษยิ่งนักสารพัดที่จะใช้ได้ทุกประการภาวนาไว้แล้วคุณเห็นเป็นซี่มือ เป็นพระคาถาของสมเด็จพระนารายณ์ดีนักเล พระคาถาเสกน้ำล้างปาก พุทธังประสะสิงหวาจัมประสิทธิเม ธัมมังประสะสิงหวาจัมประสิทธิเม สังฆังประสะสิงหวาจัมประสิทธิเม พระคาถาบทนี้ใช้เสกน้ำบ้วนปากก่อนจะปลุกเสกโดยพระคาถาบทอื่น ใช้เสกน้ำล้างปากด้วยพระคาถานี้เสียก่อน ดีนักเล พระคาถาข้าวห้าผู้ใหญ่ นะโอโยลือลือโอโยโซซิ ก่อนไปก็ดีก่อนพูดก็ดีให้เอาน้ำลายในอากาศเสกถาขม้อม พอลงจากที่อยู่ไปที่ประชุมให้ว่าคาถานี้ ด้วยเสกข้าวกินก็ได้ดีนักเล พระคาถาป้องกันสัตว์ร้ายอีกบทหนึ่ง ปุนันตังอัตตโนปาปัง ปุเรนตังทะสะปาระมี ปุญญาวันตัสสะ ราชัสสะ ปุนตะภูตังนะมามิหัง พระคาถาบทนี้ใช้กันจระเข้และแมลงปองได้ดีนักเล